สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับช่องทางของ boopaya นะครับ ก็สามารถไปติดต่อดูรายละเอียดกับ description นะครับ จะกรอกข้อมูลและแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ที่ description ด้านล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีธนูลัคนาธนู เมนหลัก energy ของตัวคุณได้ไพ่ Four of Wands เกิดขึ้นนะครับ Four of Wands เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวนั่นหมายความว่าตัวตนของตัวคุณเองกำลังจะมีความมั่นคงของชีวิตกำลังจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จหรือมีในลักษณะของการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมมีโดยรวมนะครับมีการงานที่มีการเจริญเติบโตที่ดีมีความมั่นคงในหลักทรัพย์หรือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดความมั่นคงสถาผลมากขึ้นการงานก็จะอยู่มั่นคงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรอยู่ในเรือนลัคนาทับกับลัคนาเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์นะครับเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆและส่งเสริมให้เป็นเกษตรด้วยและมาจากเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ความมั่นคงนะครับก็ตรงกับไพ่พอดีเลยถือว่าเป็นลักษณะของสิ่งที่ดีมากกับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วยังมีดาวเสาร์นั้นกุมด้วยแปลว่าในชีวิตของตัวคุณเองจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเข้าสู่กระบวนการการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะนำมาสู่ความสำเร็จได้แบบสี่ไม้แบบนี้นะครับ ยังไงก็พยายามเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของตัวคุณเองแล้วกันนะครับอาจจะมีผลที่ดีตามมากับภายภาคหน้าหรืออาจจะบางคนอาจจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาก่อนถึงจะดีได้จากไพ่สี่ไม้แบบนี้นะครับดังนั้นชาวราศีธนูก็พยายามอดทนตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่เหมือนกับไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับเพราะดวงชะตาบอกแล้วว่าคุณมีโอกาสสำเร็จคุณก็มีโอกาสที่จะต้องสำเร็จได้ด้วยเช่นกันอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เนี่ยกุมลัคนานะครับถือว่าเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ให้กับชาวราศีธนูในนาราศีหมายความว่ากฎข้อบังคับมีดาวสองดวงนี้กุมลัคนาจะทำให้ชาวราศี ธนูลัคนาธนูเกิดความมั่นคงของชีวิตและก็เกิดความสถาผลมากขึ้นคุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งต่างๆที่พึงใจนะครับบางคนอาจจะได้รถได้บ้านได้อสังหาได้ที่ดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีหลักทรัพย์ความมั่นคงทุกอย่างยังสามารถเป็นในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของการเงินกันบ้าง อิทธิพลของดาวการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูก็คือดาวเสาร์นั่นแหละ ที่กุมกับลัคนาของตัวคุณเอง เป็นตำแหน่ง องค์เกณฑ์นะครับ แปลว่าความมั่นคงนั่นเอง แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ได้ที่ดินได้อสังหาอย่างที่บอกไปแล้ว คุณยังมีโอกาสได้ในลักษณะของการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้นจากราชินีถือเหรียญและมาพร้อมกับคิงถือเหรียญด้วยนะครับ นั่นแปลว่าคุณจะได้ความมั่นคงมากๆเลย ทั้งคิงและก็ควีนเหรียญมาพร้อมกันแบบนี้แปลว่าคุณจะได้การช่วยเหลือการสนับสนุน หรือมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเอง ได้ เหมือนกับปกหลักปักฐานกับความมั่นคง การเงินจะไหลเข้ามาแบบสะพัดเลยทีเดียว แต่บางทีมันอาจจะมีความเครียด มีความกังวล มีความวิตกอยู่บ้าง เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความหนักแน่น ความมั่นคง เป็นดาวธาตุดิน แล้วก็เกิดราชินีถือเหรียญ แล้วก็ราชาถือเหรียญพร้อมกัน เป็น advance แบบนี้แปลว่าคุณจะได้ดีในลักษณะของการได้ บางคนอาจจะทำการซื้อขายที่ดินนะครับ หรือว่าได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาเก็บครอบครองไว้กับตัวเองมากขึ้น บางคนก็อาจจะได้ลักษณะของการได้มรดกก็ได้ ถ้าเชื่อมสัมพันธ์กับเรือนมรณะอย่างเงี้ย คุณจะได้มรดกแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ การเงินมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงที่ดี แล้วก็มีหลักทรัพย์เข้ามามั่นคงเป็นกอบเป็นกำมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าใครที่ ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับ แปลว่าคุณก็ต้องแบบขยันอดทนในการหา คุณก็จะประสบความสำเร็จ คือชาวราศีธนูลัคนาธนูต้องใช้ความอดทนในการหานะครับ วางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงิน คุณจะได้การเงินที่มีความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งที่ดีมากๆเลยจาก ราชินีถือเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญรวมไปถึงลักษณะของแปดเหรียญนั่นเอง แปดเหรียญเนี่ยอยู่ในภาวะของความที่เหมือนกับ ขยันอดทนในเรื่องของการงาน คุณจะได้การเงินที่มาแบบเยอะมากมายนะครับ มาจากหลายช่องทาง มาพร้อมกับความมั่นคงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ชาวราศีธนู การเงินยังถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี และมีความมั่นคงกับในเรื่องของการเงินแน่นอน คือในช่วงของเดือนนี้นะครับ ก็มีความมั่นคงที่ดีแล้วแหละ เพราะว่าดาวการเงินเคยพักองศาในอดีตที่ผ่านมาตอนนี้ก็ดีแล้ว ดังนั้นก็พยายามขนขวายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จที่ดี แต่บางทีคุณอาจจะซีเรียส แล้วก็จริงจังเกินไปกับในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์รายได้ต่างๆ เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ เป็นดาวแห่ง ความหนักแน่นความมั่นคง แล้วก็เป็น ดาวแห่งบาปเคราะห์ มันก็เลยทำให้แบบว่าเราต้องซีเรียสเกินไป เราต้องจริงจังเกินไป เราต้องวางแผน เราต้องมีนโยบาย เราต้องมีอะไรหลายๆสิ่งที่มันต้องมาสนับสนุนกับในเรื่องของการเงิน แล้วคุณถึงจะได้การเงินที่ประสบความสำเร็จที่ดีได้นะครับ คือใครที่แบบนิ่งอยู่เฉยๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นะครับ ต้องพยายามขยันอดทนถึงจะได้เงินส่วนนี้เข้ามา ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของ การงานกันบ้าง อิทธิพลของดาวการงานของตัวคุณนะครับ การงานของตัวคุณก็คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยโคจรเป็นเกษตร อยู่ในเรือนกัมมะก็คือเรือนกลางฟ้านั่นแหละ ก็คือ ความมั่นคง แปลว่า Four of Wands เห็นไหมครับ ไพ่กับ กับดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างเห็นเหมือนกันเลย แปลว่าคุณมีโอกาสจะมีความมั่นคงของในเรื่องของการงานเกิดขึ้น เพราะดาวการงานเป็นเกษตร แปลว่าคุณจะได้การงานที่มีการเจริญเติบโต มีความมั่นคง มีการช่วยเหลือ มีการสนับสนุนได้ เพราะมีดาวศุกร์กับดาว พุธกลุ่มกันเป็นคู่ธาตุน้ำ แล้วดาวการงานจะโคจรไปเรือนลาภะ แล้วก็เป็นในเรือนวินาศอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมีความการงานที่มีความมั่นคงได้ติดต่อสื่อสารได้การงานที่มีการเจริญเติบโตรุ่งเรืองบางคนได้เป็น หัวหน้างานนะครับหรือได้รับโอกาสสิ่งดีๆจากเจ้านายสนับสนุนส่งเสริมและยังมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้การงานที่ไปในถิ่นแดนไกลบางคนมีโอกาสที่จะไปเดินทางไปสัมมนาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับไปดูงานต่างจังหวัดก็ได้นั่นเองแล้วคุณจะได้ความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีการเงินดีแล้วการงานก็ดีด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะครับแต่ปลายปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานเข้ามานิดนึง อาจจะมีเกณฑ์ของการมีปัญหาในลักษณะของการเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับมี Ten of Swords เกิดขึ้น Ten of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการจบเพราะว่าดาวพุธหรือดาวการงานนั้นโคจรเข้าสู่เรือนวินาศวินาศแปลว่าพังทลายจบสิ้นแปลว่าคุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานก็ได้เช่นกันนะครับการเปลี่ยนงานของตัวคุณเนี่ยถามว่าเปลี่ยนแล้วมันจะได้ไหมก็มีโอกาสได้เพราะว่าไพ่ประจำตัวได้ Four of Wands แล้วแปลว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะได้เรื่องของการงานประสบความสำเร็จที่ดีหรือได้การงานนั้นมีตำแหน่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้จากไพ่สิบดาบแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะดีขึ้นได้นะครับ คือการงานก็พยายามอดทนนิดนึงนะครับสำหรับช่วงปลายเดือนใครที่อยากจะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ในช่วงปลายเดือนนะครับช่วงต้นๆอาจจะยังดีอยู่หรือมีในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียง เกียรติยศมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ใครที่พยายามแสวงหาสิ่งใหม่ๆกับชีวิตก็เปลี่ยนได้นะครับอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยกลุ่มกันอยู่ในเรือนลัคนาคือการเปลี่ยนแปลงการเชนรูปแบบนะครับหรือการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลที่ดีกับตัวคุณในอนาคตข้างหน้าบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอิ่มตัวนะครับอยู่ที่เดิมแล้วอิ่มตัวเกินไปเหมือนกับอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีปัญหามีอุปสรรคบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยช่วงต้นเดือนคุณต้องระมัดระวังนะครับกับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันการมีปัญหาซึ่งใจกันและกันหรือมีปัญหาที่อาจจะรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่จากในเรื่องของไพ่ Four of Cups ก็ปรากฏขึ้นมา นัยสำคัญคือดาวพุธเล็งดาวอังคารนะครับเป็นคู่วิวาทะกันกับในเรื่องของคนตรงกันข้ามกับ หุ้นส่วนก็ได้ หรือคนในบ้านก็ต้องมีปัญหาด้วยก็ต้องระมัดระวัง รวมไปถึงครอบครัวนะครับ แล้วก็คนในองค์กรจะมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ นอยแล้วก็ไม่โอเคกับทัศนคติ หรือการมีปากมีเสียงกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็คงต้องพยายามสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกช่วงแรก แล้วช่วงหลังๆไปก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะดาวพุธนั้นจะโคจรเดินหน้าไปที่เรือนลาภะนะครับ ทุกอย่างก็จะบรรเทาแล้วก็ดีขึ้น ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีธนูกันบ้าง อิทธิพลความรักความสัมพันธ์นะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ฟอร์วานแปลว่าคุณจะได้ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากขึ้น เพราะดาวความรักนั้นเป็นเกษตรด้วย เกษตรหมายถึงความมั่นคงนั่นเอง ก็หมายความว่าคุณมีโอกาสจะมีความรักที่ลงตัวมากขึ้น มีความรักที่มีการ เหมือนกับต่อยอด มีการพัฒนามากขึ้น หรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้เจอคนรักคู่ครองที่ดีกับในช่วงของความรักในช่วงตอนเนี้ยนะครับ มีโอกาสที่คุณนั้นจะเจอกับคนธาตุดิน คือราศีพฤษภกันมังกร ราศีธาตุดินที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณมากเลย เกิดราชินีเหรียญและก็ราชาถือเหรียญเกิดขึ้น นะครับ แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้คู่ของคนรักนั้น มีความมั่นคงเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ หรือได้รับโอกาสของการช่วยเหลือสนับสนุนด้านของการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ใครที่มีปัญหาก็ลองปรึกษาคู่ คู่อาจจะให้การช่วยเหลือกับตัวคุณได้ในเรื่องของการเงินบ้างนะครับ อย่างน้อยก็คือช่วยแก้ไขปัญหาได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะมีความมั่นคงความเข้มแข็งที่ดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับดื้อนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว คุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะมีต้องแบบปรับทัศนคติไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าราชินีถือเหรียญและคิงถือเหรียญเนี่ยมีอะไรที่เป็นตัวเองมากเกินไป นะครับ อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นอึดอัดใจกับการ คิดหรือการ ไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุและผล ซึ่งกันและกันอีกนิดหนึ่งแล้วกัน ทุกอย่างยังคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้แบบง่ายๆสำหรับชาวราศีพฤษภกันมังกรคือราศีธาตุดินนะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างยังสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะครับ ทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าคุณอาจจะยังรู้สึกหน่อยกับปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ บางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความหึงหวง มีความรัก เชิงซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องได้บ้าง เนื่องจากอิทธิพลของไพ่สามดาบเกิดขึ้น อิทธิพลของอังคารเล็งดาวศุกร์นะครับ เป็นคู่เสน่หา นั่นหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มีความรักที่อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงกับความรักความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับอึดอัดใจนะครับวิตกกังวลหรือมีความเครียดมีความเซนซิทีฟกับความรักความสัมพันธ์บางทีเราก็อาจจะเหมือนกับยึดติดกับความรักความสัมพันธ์แบบเดิมๆจนทำให้ความรักนั้นแบบมีปัญหาใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างบางคนอาจจะถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าทะเลาะกันก็เลยมีปัญหาใจกันจนต้องปิดกั้นโซเชียลมีเดียต่างๆจากไพ่สิบดาบไม่ถูกเติมเต็มบางคนอาจจะถูกแบบบอกเลิกนะครับหรือถูกบอกเขาเรียกว่าอะไรถูกเลิกกันนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็อาจจะต้องแบบใช้ระยะเวลาถามว่ามีโอกาสจะได้กลับคืนมาดีเหมือนกันไหมเหมือนเดิมไหมสำหรับใครที่มีปัญหาเพราะคุณกำลังทุกข์ใจอยู่เลยกับความรักความสัมพันธ์แล้วก็อยู่ในภาวะของความแบบ ตกเป็นรองหรือความรักที่ถูกความรักที่มือที่สามแทรกแซงอะไรแบบเนี้ยบางคนอาจจะเลิกบางคนอาจจะไม่เลิกก็ได้แต่ว่าคือพูดง่ายๆก็ยังมีความรู้สึกที่อาจจะอึดอัดใจหรือยังไม่สามารถปลดปล่อยพันธนาการตรงนี้ถามว่าจะเคลียร์กันได้ไหมเนี่ยมีไพ่ Justice มาแล้วนะครับไพ่ของการเคลียร์ปัญหามาแปลว่าคุณจะสามารถเหมือนกับคลี่คลายปัญหาสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เนื่องจากดาวพุธจะโคจรออกจากราศี กันเป็นภพเรือนกัมมะนั้นไปเรือนลาภะแล้วก็ไปภพเรือนวินาศแปลว่าการแก้ไขปัญหาและสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือการเคลียร์ปัญหานั่นแหละไพ่สองใบนี้คือการเคลียร์ปัญหา สิบดาบกับ Justice คือการเคลียร์ปัญหานะครับคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากขึ้นแต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะของช่วงกลางเดือนและปลายเดือนนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยเวลาเคลียร์กันอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนาะยังไงก็พยายามอดทนอดกลั้นอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปพยายามใช้เหตุและผลนะครับเพราะว่า Justice คือการใช้เหตุและผลคุณก็สามารถที่จะเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดนะครับมีโอกาสเดินทางไกลด้วยคือไพ่ The Fool นั่นเอง The Fool คือการเดินทางไกลแล้วก็พยายามทำตัวเองให้สดใสร่าเริงเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถแก้ไขได้แล้วก็เคลียร์ได้นะครับ แต่ไพ่ยังไม่มีเกณฑ์ของการกลับมาแต่เคลียร์ได้สำหรับใครที่ยังไม่เลิกกันแต่ใครที่เลิกกันเนี่ยอาจจะต้องรอดูไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า มีโอกาสกลับมาไหมสำหรับชาวราศีธนูและคณะธนูนะครับสำหรับคู่ของ ขอไพ่สามใบด้วยนะครับ คิงถือเหรียญนะครับแปดไม้ Judgment โอเคมีโอกาสกลับมาแบบปุบปับฉับพลันนะครับกลับมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวโดยเฉพาะคนธาตุดินแหละที่จะมีโอกาสกลับมาราศีพฤษภกันมังกรนะครับเป็นราศีธาตุเดียวกันกับตัว บุคคลนี้ใช่ไหมครับนี่แปลว่ามีโอกาสที่สุดเลยสำหรับธาตุดินที่จะกลับมามากที่สุดแต่จริงๆก็มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟด้วยด้วยนะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมีบทบาทกับตัวคุณด้วยราศีเมษสิงห์ธนูราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยสามารถที่จะกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟที่จะติดต่อสานสัมพันธ์หรือมีปัญหากับตัวคุณก็เป็นไปได้สำหรับธาตุไฟและธาตุดินนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสของการกลับมาแบบปุบปับฉับพลันก็คือไพ่ แปดไม้นะครับแล้วก็กลับมาคืนดีเหมือนเดิมได้จากไพ่ Judgment คือการเคลียร์ปัญหาที่ตกลงปรงใจเห็นพร้อมต้องกันมากขึ้นหรือลักษณะของเขากลับมาแล้วก็ดีเหมือนเดิมได้นะครับเพราะ Judgment คือการปลดปล่อยพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าทุกอย่างจะสามารถเคลียร์กันแล้วก็ตกลงกันได้เป็นในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็กลับมาดีเหมือนกันก็พยายามอดทนอีกนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ